คำสอน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ปัญหาที่ว่าทำอย่างไร จิตจะได้สมาธิเร็ว คำตอบก็คือว่า ทำให้มันมากๆไม่มีที่ไหน ที่เขาสอนให้ได้สมาธิอย่างเร็วๆไม่มี พระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ และไม่เคยท้าทายกับบุคคลผู้ใด ใครผู้หนึ่ง อุปนิสัยบุญบารมีของคน มันต่างกัน ไม่เหมือนกัน บางท่าน ปฏิบัติยาก แต่บรรลุง่าย นี่คือการแบ่งขั้น แห่งภูมิบารมีของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นอย่าไปรีบเร่ง ปฏิบัติอย่างใจเย็นๆนึกพุทโธพุทโธอยู่ในจิต ของมีช่องว่าง มันก็ไม่มีโอกาสจะไปคิดสร้างบาปอกุศลที่ไหน เพราะมันอยู่กับพุทโธ วิ่งเข้าไปอยู่ในจิต จิตกลายเป็นพุทโธ เป็นพุทธะ ผู้รู้พุทธะ ผู้ตื่นพุทธะ ผู้เบิกบานดังที่กล่าวแล้ว การฟังธรรมะ การเรียนธรรมะ มีความรู้จากการฟัง มีความรู้จากการเรียน มีความรู้จากการอ่านหนังสือ มีความรู้จากประสบการณ์ เรามีภูมิความรู้ ที่จะพูดจะคุย อวดกันได้ทั้งนั้น แต่ว่าการปฏิบัติของเรายังไม่ถึงขั้น เพราะฉะนั้นจึงควรจะขยันขันแข็ง เอาชีวิตเข้าแลก เงินทองมองเห็นอยู่ เราก็ยังเอายากเหลือทน คุณธรรม ซึ่งเกิดขึ้นในจิตในใจ มองไม่เห็นด้วยตา แต่เป็นรู้ด้วยจิตเท่านั้น มันก็ยิ่งเอายาก เพราะฉะนั้น ถ้าท่านผู้ใดอยากได้คุณธรรม ก็ต้องทำให้แน่วแน่ วิธีทำให้แน่วแน่คือทำอย่างไร จะภาวนาพุทโธพุทโธ ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง ฟัดมันตลอด 24 ชั่วโมงนั่นแหละ มันเป็นไปได้อย่างไรภาวนาตลอด 24 ชั่วโมง นี่เป็นไปได้อย่างไร มันเป็นไปได้จริงๆเมื่อเราภาวนาด้วยความตั้งใจ พุทโธพุทโธ พุทโธ เมื่อจิตเป็นสมาธิดีแล้วนี่ เวลาเรานอนลงไปแต่เมื่อไหร่ หลับไปแล้ว จิตยังภาวนาพุทโธพุทโธ อยู่ตลอดคืน ย่ำรุ่ง ทำให้ผู้ภาวนารู้สึกว่า ตัวเองนอนไม่หลับทั้งคืน แต่แท้ที่จริงกายมันหลับได้เป็นอย่างดี แต่จิตมันไม่หลับ เมื่อก่อน ธรรมดา เรานอนหลับลงไปแล้ว กายมันหลับ แต่จิตมันตื่น โดยไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน นั่นเป็นธรรมชาติแห่งคุณธรรม คือพุทธะ เกิดขึ้นในจิตของผู้ภาวนา จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นจึงได้กล้าใช้คำว่า ภาวนาพุทโธอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะมันได้เป็นไปแล้ว